สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวมีดนะครับ เป็นเหล็กบาเลื่อยนะครับ ด้ามไม้พยูงนะครับ หมุดโมเสกและหมุดทองเหลืองเจาะรูรอยเชือกนะครับ สันทำสันแต่งนะครับ เพิ่มความสวยงาม ใบยาว 5.5 นิ้วนะครับ สันบางนะครับ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลครับ ด้ามอีก 5 นิ้วนะครับ ใบกว้างจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ เล่มนี้ อันนี้อีกเล่มครับ อันนี้ เป็น ซอยหั่นได้นะครับ ด้ามไม้พยูงเหมือนกัน หมุดโมเสกแล้วก็เจาะรูรอยเชือกนะครับ วัตถุดิบเหล็กบาเลื่อยเหมือนกันครับ รับประกันความคมนะครับ เล่มนี้ก็ใบยาว 5.5 นิ้วนะครับ ด้ามอีก 5 นิ้วครับ สันหนา 5 มิลเหมือนกันครับ ใบกว้างจะอยู่ประมาณ 1.5 นิ้วครับ รับประกันความคมเหมือนกันครับ เล่มละ 1,000 รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ